สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูกิฟต์เช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ คุณครูกิฟต์มีเพลงสนุกๆ ในชื่อเพลงว่า พรปีใหม่ มาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ขอเชิญเด็กๆรับฟังเพลงพรปีใหม่กันได้เลยจ้า
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กับเพลงพรปีใหม่ที่เด็กๆได้ฟังจบไปแล้วนั้น สนุกสนานมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากฟังเพลงจบแล้ว เรามาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้ได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เชิญเลยจ้า
หลังจากที่เด็กได้ฟังเพลงไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าเพลงที่เด็กฟังไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ค่ะครูน้อยหน่าได้ยินเด็กกระซิบว่าเป็นเกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เด็กเรียนรู้หน่วย สวัสดีปีใหม่ค่ะ ความเป็นมาวันปีใหม่ในประเทศไทย วันปีใหม่ในประเทศไทยนั้นแต่เดิมเราถือเอาวันแรม1ค่ำเดือนอ้ายซึ่งตรงกับเดือนมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับคติแห่งพระพุทธศาสนาที่ถือช่วงเหมันหรือหน้าหนาวเป็นการเริ่มต้นปี ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์คือถือเอาวันขึ้น1ค่ำเดือน5เป็นวันขึ้นปีใหม่ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ดังนั้นในสมัยโบราณเราจึงถือเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ความหมายของวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่หมายถึงการเริ่มต้นพ.ศ.ใหม่ของปีใหม่ คือวันที่1มกราคมของทุกปีจะเป็นวันแรกของปีใหม่ที่เป็นพ.ศ.และการครบรอบ1ปี ใน1ปีมีทั้งหมด12เดือนหรือทั้งหมด365วันค่ะ กว่าจะถึงวันที่1มกราคมเราจะต้องผ่านตั้งแต่เดือนที่1 2 3 4 ไปเรื่อยๆค่ะจนถึงเดือนที่12คือเดือนธันวาคม เดือนธันวาคมจะเป็นเดือนสิ้นปีและวันที่31ธันวาคมก็จะถือได้ว่าเป็นวันสุดท้ายของปีนั่นเองค่ะ พอวันต่อมาก็จะเริ่มวันใหม่ก็คือวันที่1มกราคม ที่ถือได้ว่าวันที่1มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ของสากลทั่วโลกค่ะ และวันที่ 1 มกราคมจะถูกเปลี่ยนปีพุทธศักราช หรือที่เรียกว่าปีพ.ศ.หรือคริสตศักราช หรือที่เรียกว่าค.ศ.พุทธศักราชจะเป็นปีของชาวไทย เปลี่ยนจากปี 2564 เปลี่ยนเป็นพ.ศ. 2565 ถ้าเป็นคริสต์ศักราชหรือค.ศ.จาก 2021 เปลี่ยนเป็น 2022 ประเพณีวันปีใหม่ ในวันขึ้นปีใหม่ของทุกๆปี จะมีการเฉลิมฉลองวันปีใหม่ ด้วยการไปทำบุญตักบาตร ปล่อยนก ปล่อยปลา ส่งการ์ดความสุข หรือที่เรียกว่าสคส.ค่ะ หรือจะทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัว เช่นการไหว้ขอพรผู้ใหญ่ หรือแลกเปลี่ยนของขวัญภายในครอบครัว
การปฏิบัติตนในวันขึ้นปีใหม่ การทำบุญ ตักบาตร ถวายสังฆทาน และกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การทำบุญ ปล่อยนก ปล่อยปลา การปฏิบัติธรรม ในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้จิตใจสงบร่มเย็น ทำความสะอาดบ้าน เพื่อต้อนรับวันปีใหม่ ต้อนรับสิ่งดีๆ กราบขอพรผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเมื่อตกตอนเย็น ก็จะมีทานข้าวกับครอบครัว ปาร์ตี้สังสรรค์ และนี่เป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติตนในวันขึ้นปีใหม่ ที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้ และชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาทำร่วมกันกับเด็กๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆ ได้เรียนรู้ในหน่วยอะไรมานะคะ ใช่แล้วค่ะ หน่วยสวัสดีปีใหม่ค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าวันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ วันที่ 1 มกราคมของทุกปีค่ะ แล้ววันที่เป็นวันสุดท้ายของปี ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรคะ ใครจำได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ วันสุดท้ายของปี คือวันที่ 31 ธันวาคมนั่นเองค่ะ ปีนี้เป็นปีพ.ศ. 2564 ปีหน้าก็จะเป็นปี 2565 แล้วนะคะ หรือหากเป็นปีคศ ปีหน้าคือปี 2022 ค่ะ นอกจากนี้ในวันขึ้นปีใหม่ ประชาชนมักจะทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต ทำความสะอาดบ้านเพื่อต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ แลกของขวัญกัน และส่งการ์ดปีใหม่ ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันปีใหม่แล้วนะคะ เด็กๆเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวช่วงปีใหม่ ก็ระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ สวมแมสตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ และล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ